ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สองราศีดวงดีมีโชคใหญ่ หมอช้างทศพรศรีตุลา เปิดดวง สองราศีดวงดีมีโชคใหญ่ มีโชคสองชั้นจากทางไกล ดูดวงวันนี้ หมอช้างทศพรศรีตุลา เปิดดวงสองราศีมีโชคใหญ่จากทางไกล อย่าเก็บเนื้อเก็บตัว ต้องออกเดินทาง จะมีโชคสองเด้ง ทั้งการงานและการเงิน ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นราศีของใครกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงชะตามีโชคสองราศีได้แก่ หนึ่ง ชาวราศีมีน และ สอง ชาวราศีกัน คำทำนายเผยเอาไว้ว่า สองราศีดวงมีโชคจากการเดินทาง แนะนำช่วงนี้อย่าเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะ เพราะการเดินทางนำทั้งโชค ทั้งลาภ การงาน และโชคการเงินมาให้ มีโอกาสเดินทางไปแล้ว จะได้โชคได้ลาภกลับมาค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ